ว้า ว้า
เยี่ยม
โอ้ย
เยี่ยม เยี่ยมหกเยี่ยมเจ็ดเยี่ยม
โอ้ยแหกกว่านี้ แหกกว่านี้แหกกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ย ว้า เฮ้ย เฮ้ย
เยี่ยม
เฮ้ย
เยี่ยม
เฮ้ย
เยี่ยมหกเยี่ยมเจ็ดเยี่ยมแปดเยี่ยมเก้า
อ้าวสบายดีพี่น้องไปเบิดทุกทุกคนเนาะก็ที่ที่ฮอตอนาท่าท่าจอดเรือเนาะอ่าวันนี้ได้ขี่เรือมานำ อานา คณะทีมเรือบ้านใหญ่ เนาะวันนี้ก็ ถ่ายภาพให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะบรรยากาศ อ่าการล่องเรือล่องเรือจากสนามแข่งขันพี่น้องเอ้ย พงพงสั่งดีเลยพง
นั่งล่างเนี่ยนั่งล่างไอ้ยูเอ้ย ไอ้ล่างเขา
ได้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 เรือ ว้าวโอ้สุดยอดไล่สุดยอดไล่ ภาพงามภาพงาม ไปเบิ่งใน YouTube ไปเบิ่งใน YouTube เอา
นับนับ เฮ้ย อ้าวพอเราฟังแล้วนะจะได้มีแห้งมันรู้ทุกคนเด้อ
มีโชคดีใจ โชคให้มัน
เล็กที่ตู้แล้ว
อืม
แปดตู้เด้อ เรียบร้อยแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย อ๋อได้ขั้นมาพอพี่น้องได้ขั้น ได้ขั้นได้ที่ซ่องผู้ยิง โอ้ เออ stop ภาษาอังกฤษว่า stop เลย เอ้ย เออ อ่าสุดยอดเลย เอ่อทีมงาน อ่าไสยบุรี ทีมงานเอ่อช่วงบ้านใหญ่ พ่อประโยชน์แนะนำลูกหลานบ้านใหญ่ขอบอกขอบใจ ดีอกดีใจนำสุภุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่า ตั้งแต่ท่าบันพงจนมาฮอดพี่ อ่า โอเคขอบใจขอบใจ เด้อ อ่าขออนุญาตเบิ่ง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  โอ้ขอโทษขอโทษ <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดเรือบรรยายแล้วมื้อเช้า Bounyoo ขึ้นอยู่นี่มื้อแลงก็มาลงอยู่นี่ อ่าเรียบร้อยพี่น้องเมียนเหือเมียนนั่นนะบัดเนี่ยเอาเหือขึ้นแต่ว่าต้องไปลงขึ้นอยู่ลุ่ม อ๋อขอบใจขอบใจ เดี๋ยวมีสิท้ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอ่าเกี่ยวกับอ่า อ่าพี่น้องบ้านใหญ่เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา Bounyoo เซี่ยวเจ้าบ่
บ่ลงหลอกได้แล้วลง
เออเอา
บอกเราลงไปแล้วเราก็จับได้ดอก
<laughs> เอาโอ้สมเชยสมเชย
ชมเชยชมเชย
โอ้สมเชยคณะบ้านบ้านใหญ่เนาะ
แต่เชยที่สุดเนาะ
โอ้สมเชยอีนี่เลยเว้ย สมเชยพี่สมเชยน้องมาทุกคนอันนี้เป็นลูกหลานบ้านใหญ่หมดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าลูกหลานบ้านใหญ่ อ่าโอ้มาไวเนาะเจ้าเนาะโอ้
ขอบใจขอบใจ
คักคักคัก
พี่น้าที่หนึ่ง
ไอ้หน้าที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเด้อ
อ่า เบิ่งที่ขึ้นไปเทิงก็ได้บัดนี้เด้อ โอ้ลุงจันทร์ก็ต้อนรับเนาะลุงจันทร์ก็ได้
เยอะๆจับได้เลย
โอ้ เอา อ่า โอ้ได้แล้วได้แล้ว
จับคนมักแหละ
อ่ะมานี่ ว่าเมียไงอ่ะเงงาม เอาเอามาแต่ใส่เนี่ย
พี่พี่รางวัลรางวัลที่สองได้สิบสามล้าน
แม่จะบอกเอ้
เอาเบิ่งแต่ปลายเด้อบ่ถ้าเบิ่งคน
ย เบิ่งคนเบิ่งแต่ปลายเบิ่งแต่ปลาย
เบิ่งแต่ปลาย
อันนี้อันนี้ห้างามได้ที่หนึ่ง
เจ้า
เอาไทย
รางวัลงานที่หนึ่งรางวัลที่สองของแม่ยิงได้สิบสามล้าน
อ๋อเป็นค่อยไทยค่อยไทยเดี๋ยวค่อยไทยเดี๋ยวค่อยไทยเดี๋ยว
มาลงก่อน
ค่อยไทยเอาจับไปก่อนจับไปก่อนจับก่อน
สุคนสิไปกันเนาะ
ไปเลยจับไปเลยครับหนึ่ง เอาหนึ่งเอาจับไปให้เห็นนำกันไหม ไปลอยท้ายถอยหน่อยหนึ่งถอยกับคืนหน่อยหนึ่งถอยกับคืนหน่อยหนึ่ง กับคืนหน่อยหนึ่งกับคืนไปข้างล่างเลยอันนั้น เออเอาท้ายนำกันเด้อ
อยู่พุ่นเลยบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่าไป
เอาเอาเอาแม่ลูกเอาไปเลยไหม
พุ่นเอาไปไปนึงก่อนนะบ่อยู่สิได้ไปบ่ได้ก่อนสินะ ไปแม่เจ้าบ่ไปนะ
ไปแม่บุญอยู่เจ้าลงไป
โอ้ เอาค่ะ
เอาขั้นมามื้อนี้ ปีนี้
โอ้ได้คัดเนาะดีใจแล้วเนี่ย ขั้นห้องพี่น้องได้ที่สอง อ่าผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายได้ที่เก้า อ่าได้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 เอา เอาหนึ่งสอง เอองาม เอานำกัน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 เลยรวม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  เอาให้เห็นเหือเด้ให้เห็นเหือเด้ลุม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 เห็นเหือเด้ เอาท้ายหูนำกันร่วมกันเลย เอาร่วมกันเลย เอา เอาร่วมกันเอากันไปเอาหนึ่งเห็นเหือเด้บ่เห็นเหือบ่เห็นหัวเหือน เออเอาเห็นหัวเหือตาเพ่ง ตาเพ่ง
ไปนี่ไปนี่ไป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 
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปลูกตาเพ่ง
ไปไปไปกินเราเช้ากินเรากิน
มาตาเพ่งเร็วเฮ้เร็วเฮ้ เอาถ้า เอาหนึ่งสอง เอา เอาหนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง เอองาม เอาขึ้นจ่ายเพื่อนเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น เอาเจ้าเจ้าเจ้า เออให้ตามนี้โอเค เอาตามแกคนเดียวกันแล้วไป เอาลอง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  เอาลอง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  เอาเอาขึ้นเอาขึ้นตามมาตามแกเอา ไปไปไปเห็น
น้องบุญโย
เออแม่นแล้วแม่นแล้วเอาเท้าแกเพิ่นว่า
อยู่บันยัง
แม่นแม่นแม่นเอาเท้าแกเพิ่นว่าเอาขึ้นเอาขึ้นไป เอาขึ้นเอาขึ้นไป อ่าไปไป ไปเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้ว เห็นดีนะเอาขึ้นไป ลองลองลองลูกหลานลอง ไป ไอ้บุญ ไปหาลุงกันล้านเอาล่องไป เออไป
ไป ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้นำฉะนั้นนะ
เออพระเราแก่ก็บอกอย่าง มื้อนี้โอกาสดีแล้ว ลุงทวนโอกาสดีแล้วฟ้าฝนก็บ่ตกบ่หยัง
แม่นแม่นแม่น
โอกาสดีไปเอาเมื่อ
อ๋อลูกหลานของผู้ชายแล้วมันเราจำนั้นก็เขาก็
อันนี้แนวโฮมพี่น้องแนวโฮมบ้านบ้านใหญ่ ไป
ไปรถไปรถไป
ไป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 
มันเหือบเดียวแห่นะขึ้นไปบเดียวแล้วก็กลับมา ก็จะฮิตว่าเซิน
เออไปไปไป
ตามฮิตตามของเรา เพราะว่ามันยันว่ามือนี้ของเฝ้าบ่เฝ้ายังนะ
เออจากน้อยเออแมนแมน
กินหอมปากหอมคอซื้อแล้วก็แล้ว
แมนจากน้อยฝนตกฟ้าห้องมายากฝนตกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขึ้นแล้วมันแล้ว
ยากเนี่ยฝนตกบ่ได้บ่ได้บ่ได้ฝนตก
คำนี้ถ้าว่าฝนตกน้ำนอง
ยากยากเอ้ยยากยากไปเอาขึ้นเอาขึ้นเห็นดีนะเอาขึ้น เอาคารวะเนี่ยยังนี่ เห็นยัง
เซิน
เชิญเชิญขึ้นเนอะ
เซินขึ้นไปทั้ง
เออเชิญขึ้นเชิญขึ้น
เบิ่งให้แยงปลอดภัยแล้ว มาฮอดท่าฮอด
อ่าแล้วรั่วทั่วดีแล้ว
เออพอดีโอ้ชิดน้องเลยมาคารวะสุมาเด้อ อ้าว
หาไปเท่าแก่ประเทศทีเทศคล่องแล้วแล้วไป
อ้าวห้ามันที่ข้าคอ
ไปลงไปลงไป ไปไปไปรัดอยู่พุ่นพี่น้องไปรัดอยู่พุ่นไปรัดอยู่ลุ่มพุ่นเฮือเอาขึ้นอยู่ลุ่มพุ่นเอาขึ้นอยู่ลุ่มตะกี้มันเอาขึ้นอยู่นี้ แต่เนื่องจากตาฟังมันสูงตาฟังมันสูงแต่ว่าตอนไหนไปเอาขึ้นอยู่พุ่นแล้วก็เอาใส่ล้อแล้วก็ซุกมาซุกมาไปไปกองวัดนี่ เออซุกไว้กองวัดเนี่ยหลายคนติดตามก็หูพี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะนั่นต่อใด ฮะนั่นต่อใด ต่อใดนี่นะเอานั่นต่อใดเอา เอานี่ต่อใดเอา เอาบ้านใดเอาบ้านนั้นต่อใดเอา อ่าพี่น้องนี่ ที่บ้านเขาจะเอาอยู่ลุ่มเนาะอยู่ลุ่มกว่าบ้านวังข้ามเลยนี่นะ เอ้ น้ำห้องเจียงพุ่นน่ะ
ไปไอ้ขึ้นกูไป
น้ำห้องห้อมเกียง
มีเกลือบ่เนี่ยมันจะตีนว่าเกลือบ่มี
บ่นี่นะทำนั้นก็ขึ้นไปทำนักให้เกือบนะ
บ่มีเกลือ
บ่ยังก็เจ็บยังก็
เอาพี่น้องเอ้ยเอาตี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 กองตีกอง
ขั้นเด่นนะไปทำอะไรวะเนี่ย
นี่นี่นี่
ใช่
ห่วงแต่ขั้นนั้น
โอ้ยบ่ได้ขี้เราค่อยอุ้ม
โอ้ค่อยอุ้มจากบ้านเชื่อ ค่อยยังไม่ได้อุ้มค่อยขี่มาค่อยยังเบิ่งไม่ได้อุ้ม ไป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 
ของนะฮะ
ฮะ เจ้าก็เฮ็ดเนาะ
ไอ้เหือพี่เนี่ย เอาไป ห้องเพลงได้ไหม
เอาพี่น้องเอ้ย
ห้องเพลงได้ห้องเพลงได้
ในว่าเสร็จพิธีครับแล้ว เอาเพื่อนต้องขอบอกขอบใจทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย เอ่ออันนี้แม่นเพิ่นจะเอาขั้นไปคารวะไปมอบให้เจ้าพระเจ้าใหญ่เนาะเป็นพระเพียงบ้านคนเมืองของพี่น้องไสยบุรีอ่านั่นเป็นพิธีกรรมของเพิ่นอ่าสำหรับอันนี้แม่นบุญต้องขอขอบใจทุกคนที่ติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้จบลงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวจะมีการม้วนชื่นกันน้อยเล็กๆน้อยๆ